ไปทางคุณมันสุก ไปละแต่คุณยังมาอีก
เมนูอาหารเที่ยงมื้อนี้พี่น้องก็คือจ้ำปลาเนาะเพราะว่าไปซื้อปลามาก็คือเมนูที่มักก็คือจ้ำจ้า
รักเอาไป
แล้วก็อันนี้คือมีต้มหัวมันมีทั้งสุกแล้วก็อันนี้เป็นมีดิบเนาะนี่
สุกน้ำดิบน้ำ
เต็มกระโตกเลย
นี่กูว่าจะเอาแนวเปียกมาเปียก
มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
หลังกลางปีเลย
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนเที่ยงจ้า
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อเนาะ
บรรเลงเลย
อันที่เห็นคนอยู่ซ้ำนี่นะบ่แม่นว่าบ่เอิ้นได้เขาเจ้าบ่อยู่เถียง แม่น้องเมยกับผัวน่ะเราลงไปบ้านนาหว่าเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นมีงาน
เมื่อนับมือแล้วมันก็
ป้าแหลกับผัวก็ไปตึกแหอยู่บ้านอุดมไซเนาะ
เบิดบ่มีไฟ
ปาลีกับลุงไข่มาพี่เบิดแล้วจ้าบ่มีไข่บ่มีไผ
มืออื่นก็มีงานมือก็มีงาน
ลุงเลินก็ไปเฮ็ดงานเนาะป้ามาตำหูก็เลยกินข้าวพี่เห็นซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เราเนี่ยพี่
พี่เด้อ แล้วมึงกินตัวไปอีก
อันผู้บ่เห็นแม่นผู้บ่อยู่จ้าเนาะไปทางไผทางมันตื่นมาก็เวียกไผเวียกมัน
แก่กินเรื่อง
เออ
ถามมื้อใดบ่มีไผไปไสก็แม่นมาโฮมกันอยู่นี่เนาะยามกินข้าว
นี่ตำแบบนี้
อ้ายเอื้อยน้องมีหยังก็เอิ้นกันมากินซุมื้อ
มาอยู่กิน ตะลุนกินเยอะ
มันกินเบิดได้เนาะ
ซื้อปลามา
เมา
4 โลเนาะ
เพิ่นผู้นี้
ปลานวลจันทร์กับปลาใน
ง่ายได้นี่
แต่ว่าไข่มันน่ะ
เอาเลยไม่แพงแล้ว
มาเริ่มไปสาม
หมกพี่น้องหักทัน
เฮ้ยเรากินได้เลย
พี่น้อง
ได้หมก
ไม่แพง
เนาะ
เจ็ดตะลุนกิน
ถามในบุทามเลยสิ
กินข้าวเที่ยง
ตาแต่กูไม่กินเลย
อันนี้คือเมนูยอดฮิตเลยเมนูหมักแฮง
เฮ้ยดูกิน ออกพริกมัน
จ้ำปลาเนาะบ้านเฮาเอิ้นหรือว่าเมียงปลา
ออกพริกตะลุนบอกขยาหน่อยบ่เลยนะ
คือประลาน
ออกพริกหวานพริกชื่อ
คือประลาน
อันนี้เป็นปลาธรรมศาสตร์เนาะ บ่แม่นปลากระซังเด้อันนี้ปลานวลจันทร์พี่น้อง
พริกไม่ลาดบ่
มันคือขอก็คือก่อนนะ
สายตึกแหนี่ม่วนแท้ม่วนว่าเนาะ บางคนนั่น บ่ได้กินได้ขายก็มีแฮง แต่คนที่เขาเจ้าบ่ขายกันหลายเนาะตอนเฮาไปซื้อ
ที่จะเมื่อเพราะว่าโอ้ยยันเขาบ่ลงว่ะ
เดี๋ยวซ้อนสิถ่ากินสุดท้าย
บ่มาไปเลย
อุ้ยใส่เจียวก็จะเป็นตะกัดอยู่เด้อ
ให้แม่ๆกินก่อน
เจียวกระจายขนาดเลย
มาแล้วเห็นอีแหลออกมาผัด
แจ่วเผ็ดบ่
เอ้ยจะแหลออกมาแบบนั้น เขาลงตลาด
เมื่อวันอาทิตย์
มันลมพี่น้องเนาะปกติก็กินอยู่เตียงอยู่ลุ่ม
มันใหญ่เนาะเมื่อเราไม่ไฟลูกชิ้นเนาะ
แต่ว่ามันเย็นๆก็เลยนั่งอยู่เทิงมื้อนี้
ลมแห้งได้มาเป็นช่วง
มาเป็นบาท
มือ
มาเป็นหัว
ก็วิธี
สลักก็มากิน
ต่ำเอาต่ำเอา
ข้าวอยู่พี่เรากินแล้วก็
มันวิทย์แน่
ปีนี้กินอีกข้าว
ถ้าบ่มีเวียกก็อยู่นำกันเบิดมื้ออยู่นะ
เมื่อเวียดอีมันพอลำบาก
มันจะหัวเลยนะ
อยากห่วยเลยป่ะ
น้องใครกว่าบ้านนี่ได้เนี่ย
หนาวจนสิแข็งเมื่อคืนเดี๋ยวพวกมัน
มันเรื่องมันจะมาเป็นบาท
ว่าเนี่ยมันบริการระยะเนาะ
หนาว เด่นอยู่เด่นกันเมื่อคืนนั้นบ่ลมแห้งไปแล้วแต่ว่ามันเย็น
แบบ ผมภูมิแพ้เห็นบ่น่ะ
มื้อนี้อยู่บ้านเจตุ้ยตุ้ยก็
อากาศเขาแม่นเลย
เฮ็ดอันนั้นเนาะ
แม่มันนอนหน้าบ่
บ่าวแป๊บน่ะเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นกินข้าวอยู่เถียงเพิ่นพุ่น
เออนะบ่ไปบ่มา
ได้อุ้ยผมพามา
บอกว่าน้าไปกินข้าวเที่ยงเด้อ
เออ
อันวอนพามาน่ะมา
ว่าได้ก็ว่าซื้ออยู่
เลยแล้ว
ชาวบุญก็บ่มา แม่เฒ่าก็ไปลิ้น
บ่แม่มาคิดเนาะ
โอ้ยมันคือมาซื้อแนวกิน
เราเลือกตัวเขา
บ่ไปห้องมันก็บ่ แล้วก็ไปเลาะแล้วก็เห็น
มาเถาเราไปแล้ว
กับเป็ด
แล้วไป
ที่แท้
คันได้ยินก็
มีลายกับลายจะถูกบ่
มันบอกกินค่ะ
กินมือจะอยากเข้าไปบ่จ้า แต่เด้เห็นบ่เบิดเอากินกัน
บ่เฮ็ดแน่นอนปัดแต่เช้า อันเบลอเปิ้งเปิ้งจะไม่เห็นยังวะ
<laughs>
ไม่ก็มันละ มันเห็นจุดว่าคันเด้
เดี๋ยวนี้มันตื่นแล้วมันกินแล้ว
มันไปแล้วกินแล้วไปแล้ว แต่ลอยแล้ว
ใช่ ใช่ผมจะกินน้ำไผ่บ้าน กินแล้ว
กินน้ำลำลานะ
มาเห็นน้ำสุด
เขาให้กินแต่เขา
โอ้ยว่าเราก็เห็นว่าแล้วเนาะ
เนี่ยนะเห็ดตอน เจาะเขามาแต่บ้านนี่ ก็ลูกหลุนเนี่ย
ไปพบสองผักแล้วเนาะ
เจอ
เออบอกเอออีเมยเห็นเมื่อเช้า นั่งกินข้าวอยู่
เขาเป็นมองแล้วยังอยู่นะเขาบุญเขาเป็นมองนะ
แม่ทัพลูกบอกว่าติดสิเพนบ้าเอาลูกไป9 โมงโอ้โห9 โมง
มันออกมาแบบเขาจะออกไปช่วยมัน
เมยนะ
ผมมาเพื่อน
แล้วคันแม่บ่อยู่ล่ะแม่บ่ปลุก
นอนหรอนะ
แม่อยู่กับซิซอเนี่ย เขาบอกกวนมันก็ว่ามันทิศอยู่แล้ว
มันก็คุ้มเหมือน
แต่วันธรรมดาเขาคุมลูก
ก็โอ้ยเย็นจ่อยจ่อยพวกหมอลำเขาตายได้ปะ
โอ้ยมันบังแน่นอนเปล่า ใครควร อยู่ในวัดแต่อยู่ในวัดยังลมพัดเขาหันเหมือน
เมื่อคืนนี้งานหมอลำหักบ่ได้เมือเนาะเขาเจ้าจ้างมา งานบุญแจกข้าว อีแม่ผู้เมือก็บ่โดนปานใดก็มา
โอ้ย
เมื่อเต้นหน้าฮ้านแล้วก็มา
หลวงปู่ตาเบิ่งอีเจ้ยอีหยัง
เคยเห็นเหมือนเกิดอ่ะ มันก็ด่าเก้ามันเลย
ขอเล็กแล้ว
ต้องใช้ยาเหมือนมาเจอ
เฮ้อมันไปงาน
มันมีบักเตี้ยบักเตี้ย
เขาอีเอ็นนะเขาอีเมยเขาไปหอดน้อย
บอกอามาลาไปเห็นได้เขาจ้างมา2 ล้าน
เขาก็มา
อีเจ้ยนะมาเบิ่งในคลิปอามาลาน่ะ แต่ที่เขาจ้างมันล้านหา
เด้2 ล้าน
อัน
เจอแล้วเขาจ้างพิเศษ
เออเอื้อยมันผู้มาเอื้อยผู้มาแต่สหรัฐให้ไปเลย2 ล้าน
โอ้เราก็ไปหมดแล้วเนาะ
เลยบางที
เออ ทางนั้นก็เลี้ยวเบิ่งคลิปเขาหน้าดังไฟพิงเฮ้ยหลังหาน
เว้าเรื่องอัน
หลังเวที
หมอลำเนาะ <coughs> งานบุญแจกข้าวบุญเอียงซุมื้อนี้ส่วนหลายไผก็อยากจ้างแต่หมอลำเนาะมีแต่พวกผู้เฒ่า
ผิดกันเนาะ
เออนะจักม่วนในไสดอก
มันนิยมกัน
เบิ่งนะส่วนหน่อยพี่น้องบ่ได้หลายปานใดดอก
ใช้คนเล่าวเลยนะ แต่เฮ้อเนี่ยนะเฮ้อน้ำกัน
แม่นเฮออีหยังก็เฮอ
เห็นมาจ้างมาเนี่ยจ้างมาตลอดเลยบัด
เลยยาวเลย
กี่บ่มีนะ
เพราะปะนั่นเนาะ
โอ้จ้างเรื่องเขาเล่นแจ๊ะ เขาเงินดนตรีพันหน้าไป
เที่ยงคืนไปเลย
เมื่อเลย
เมื่อแล้ว
เขาใช้พวกขายของเหรอ พวกขายของเขาใช้มันเมื่อ
เอาดูคนเดียวเขาต้องลองได้ที่ไหน กินเหล้าได้ที่เลย
พวกขายเครื่องก็มันสิได้ขายดีเพราะว่ามันได้ขายจนแจ้งเนาะ
กำลังสิมัวมาม่วนมาท่าน
เออเขาจะขายจนแจ้ง
มาเขาบอกเขาเก็บห้าน
ถ้าวงดนตรีน่ะประมาณบ่ายโมงนี่เขาก็เลิกแล้ว
มาฮอดบ่าย
อ้าววงดนตรี
บ่ายโมง 2 โมงก็
เที่ยงคืน
คันวงดนตรีมาเข้าเครื่องเขาขายทางเขาหมด
ปิดแล้ว
อืม
เขาบ่ได้ให้ออกสื่อเนาะ
แล้ว
กับแกะก็ได้
นับแต่ขนมอะ
มาเดี๋ยวคนขายแล้วบ่หลายเนาะ
ซุมื้อนี้เขาก็เลยบ่จ้างวงดนตรีเนาะไผก็ซื้อตู้มาเปิดอยู่เรือนจบ
แม่นความ
มันยากขวนกันนะคุณมึง
อยากเปิด3มื้อก็ได้เนาะวงดนตรีเปิดมีเวลาเขาฮอดบ่จ้างซ้ำทางฝั่งลาวนะพี่น้อง แม่นอยู่ว่ายามบุญยามศีลเขาเจ้าบ่ตีกันนะเนาะ
รู้ไหม เขาเมาเดี๋ยวที่เดี๋ยวเขาเลิกเขาก็เลยบอกได้ม่วน
อืม
น้อยมันตีกันอยู่กับส่วนน้อยเนาะคนที่แบบว่าอยากมีเรื่องอีหลีแนมหน้าเขาก็ตีโลดแบบนั้นน่ะ
เรื่องนี้อย่างนี้
ส่วนน้อย
ก็ตก
บ้านเราน่ะ
ยังก็เสียงรถบ่เลิน
ส่วนหลายก็บ่ค่อยตีดอก
บ่เลินก็ไม่แพงแล้วคืนเขาออกมาทั้งเนี่ยนี่ไง
กินข้าวเที่ยงน่ะจนบ่ายพี่น้องจั่งได้กินเนาะ
โอ้ยแป๊บเดียวเฮ็ดหยังนำก็บ่ทัน
กว่าสิเฮ็ดแล้วแต่รู้สึกว่าเดือนนี้น่ะเวลาไวแรง ยามมื้อเช้าก็7-8 โมงก็แป๊บเดียว ก็บ่ายก็ค่ำแล้วเนาะ
อันงามมื้อเช้านั่นนะ6 โมงตะเวนทันได้ขึ้น
สวยไวเนาะ
อ้าวปุ่งปุ่งนะกำลังแกะ
6:30แต่เว้นแต่ได้พูดไหน
แม่
6:40พูดถึงเห็นแต่เว้นพูด
ขึ้นแล้วก็สวยเลยโลด
ตัวก็เฮ็ดหยังนำก็บ่ทันจักหน่อยก็เฮ็ดหยังนำก็บ่ทันซ้ำเอง
แซ่บอยู่แม่
แซ่บ
แซ่บอยู่ลุงไข่
แซ่บจนบ่เว้าจนบ่ปากมันแซ่บเลย
<laughs>
ตีบ่ได้
สิมอนพรไซก็เอิ้นมาแล้วพี่น้องกินข้าวแต่เพิ่นบ่มาเพิ่นกินแล้วนะ
กินบ๊ายบาย
เพราะซุมเฮามันกินข้าวสวยโพด
กินง่ายโด นี่แล้วมันจะแซ่บ
ตอนเด็กๆอยู่เถียงอยากยามใดเขาเจ้าก็กิน
แล้วบอกไปกินอยู่คลองแล้วกินง่ายโดแล้ว
เนาะ แต่กี้ไปหาอันหลากอวนหลากปลาก็กินแบบเพื่อสิได้กิน
แซ่บ เพิ่นจะกิน
บ่ายโมง2 โมง
เขาไปกวดป่าได้นะ
เออเห็นเขาไอ้หลวงได้บักหลายๆถังหนึ่ง
ได้แล้วช่วงนี้ได้เท้า
ป่าสองสอบลงมา
เท้าหลาย
ไปปั่นกันในเพื่อสร้าง
เจ้าหมูเจ้าบ่
คนละทางเก่าผู้
เจ้าบ่เจ้ามองลากเจ้าบ่ลากมีแต่เท้าอ่ะ
เนาะ
นี่เกิดมา
เริ่มแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วใกล้สิได้ลงไปพากันไปหาลากอวน
พามันห้อนแหละเท้าเปื่อย
ลากปลาอยู่คลอง แบบทุกๆปี
เขาน่ะแม่นขึ้นไปทางมันเห็นบ่
ทุกๆปีที่แบบ เฮาไป เนาะ
ทางเห็นพ้น
แม่นส่วนหลายไผก็ไปลากท่านั่นแหละ
นะบนพ่อกิโลไปเป้ามา มันจะเป็นเวิ้งบนหลังนะฮะ
มันเอง
บ่มีเท้ามันจะเน่ธรรมดาแน่ครับพวก เท้าผมไม่นะ
ได้เหรอ สามมือ
ได้ไปลากของเขาแล้วในป่าคนละน้อย
เขาไป
ถามดาลงยังบ่ได้ไปแล้วผู้ว่าทหารผู้ไปแก้ให้
หามาแล้วจักสิเฮ็ดหยังเนาะนอกจากเฮ็ดปลาแดก
เออ
บัดพอเฮ็ดปลาแดกผัดบ่กินอีกปลาแดกผัดไปซื้ออีกเพราะฉะนั้นแล้วห้ามไป
ไปเจอกันเจอกันซื่อ
อืม
คาสิตากระตาบ่ได้มันตัวน้อยตอนนี้นะมันทันใหญ่ลูกมันนะ
แม่น
คันแบบไปลากไปกินม่วนซื่อๆนะเออเนาะ พอไปอยู่ อันนี้ลากมาหลายๆแล้วพอปานนั้นแหละพี่น้องเนาะส่วนหลายก็ได้มาเฮ็ดปลาแดกเพราะว่าคือเฮาไปนี่ไปแต่เช้าแม่นบ่ไปใช้ชีวิตอยู่ของก็เบิดมื้อเพื่อมาฮอดเรือนค่ำ ปลามันก็เป็นปลาแดกแล้วเนาะ แต่พอเฮามาเฮ็ดปลาแดกก็พอปานนั้นแหละ บ่ได้กินพอปานใดส่วนหลายก็มีแต่ใส่แกงใส่หยัง
อาทิตย์ขายเป็นอาชีพเพื่อเขากับพ่อเฮ็ดพ่อหาอยู่
แม่น คันเฮ็ดขายน่ะพอหาอยู่
ขายเออมาลงตลาดถูก ปากเพิ่นก็ยังค่ำแล้วมาขาย
เขาเตี้ยแล้วมาขายผู้ติด
ปลาแดกปลาใหญ่น่ะเนาะ
อืม
ไปซื้อนะ
แต่อันนี้น่ะลากมากับพอปานนั้นแหละเนาะกินซื่อๆส่วนหลายก็มีแต่ใส่ปลาแดกปรุงยามเฮาตำเฮาหยังกะ
ก็นัวปลาแดกแล้วเนาะ ที่เราขายโล50
มีแต่พากันไปกินไปม่วนแบบลงไปถ่ายคลิปไปเป็นกลุ่มหลายๆ แบบนี้พอไปอยู่พี่น้องเนาะ
เพื่อจะซื้อกินของเราอยู่นัวดิ
ตุกพลังใบได้นำเลย
เออเจ้าบ่ใส่โออิชิพอต้มปลา
บ่ทัน
เออนี่หอยยำย่างนี่ลูก
โออิชิมาใส่ต้มปลาคือสีนัวพี่น้อง
ใส่ฮอทดอกจะดังว่ามันก็ได้นะ ต้นใหญ่ระบาเบิ้งใส่ ต้มมาให้กระดอกแล้ว
แม่มึงอันยันอันตำ
แซ่บสุด ผู้
พอที่ลมผัด
ยันเหงานอนว่าซั่น
ง่วงแท้แล้ว
มันจะปกลง
อีแม่ก็เริ่มเข้าสู่
มันแก่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตำหูคือเก่าเนาะ
อ่อนเด้อ
บ้า
เครือที่สามแล้วตัวตำเทื่อนี้
ตัวที่ ที่แล้วของแม่
ที่สี่บ่
ของก่อนนะซอง
ป่านั่นก็ได้สองเครือ
มันก็รุ่นเราตั้งหูน้อยเนาะซ้ำนี่ ก็ไปรีบๆเนาะ
โอ้หนังถึงงานนอนแล้วมันจะปก
ปวนใหญ่ๆของไม่แพงเพื่อที่สุด
กินบ่ายๆกับพู้นแหละ ให้มันอิ่มยามมื้อแลงเลย
ไปเพื่อนว่า
ตกมายามแลงนี่อาหารการกินกัน
แม่ลงอะตอน
อึดอยู่พี่น้องเนาะ
บักบอน
ก็สิมีแต่ปลาไปตึกแหตามแหละ ตึกแหคลองเนาะยามนี่ ไข่มดแดง
อารมณ์ชอบบ่ดังเขาผ่านบ่เนมเบิ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งแต่ว่าเที่ยงเฮาบ่ค่อยซุ่มตำบักหุ่งดอก
ยังเด้อขยามคงน้อยหนึงในเทียง
ผู้มดลูกบ่ดีตำใส่กับแป้งนัวๆเลยเนาะ
ใหญ่กระเทิน
เปิดถึงลูก
ต้องหลายคนกินจังแซ่บ
จับไม่ถึงลูก
มากระตำใส่เราเครื่องเราก็ใส่ตู้ไว้ แบบนี้คือ มันกินตุ้งนวานนี้ ไปมันตะรวยหมากนึงแล้วโอ้ในแนวมันเนี่ยเรา มันหวานครับ
เขาบ่ได้กะจะรอกนะ
โอ้ว่านเลยข่อยฮอดเดือน6แล้วว่านโลด
เขาจะกล่องแล้วบอกให้ไปเอา
มันงอกออกมาหนูกระจากคิดเหม็นเต็มด่า
หลายอยู่ครับจะกล่องน่ะ
นี่ยัง
โอเคพี่น้องเนาะ
เจ็บหุ่ง
เจ็บ
สิได้ขออนุญาตไปหากินข้าวก่อน
มาแล้วแต่ โรงงานนะ
มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ
เออ
ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เนาะ
จะกล่อง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ยังติดตามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อเนาะ
มาเด้อมาเด้อสวัสดีมาเด้อ
มาได้ป่วยบัว
ผู้ใด
บัว
งัวก็มา
มาเบิด